สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบ เจาะลึกกันหน่อยนะคะ กับบทวิเคราะห์ภาพยนตร์เกาหลีเรื่อง The Plan Man
อืม
หรือชื่อไทยก็ผู้ชายตามแผนปี 2014 นะคะ เราจะมาดูกันว่าบทวิเคราะห์เขามองเห็นประเด็นอะไรน่าสนใจบ้าง จากเรื่องราวของฮันจองซอกหนุ่มที่ชีวิตนี่คือ เป๊ะตามแผนทุกอย่างทุกวินาทีเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ ตั้งแต่ตื่นนอนออกจากบ้านทำงาน กินข้าวคือ ทุกอย่างต้องตรงตามเวลาเป๊ะ
ไม่มีพลาดเลยนะคะ แม้แต่เรื่องจีบสาว
ๆครับ ซึ่งพฤติกรรมทั้งหมดเนี้ย บทวิเคราะห์ชี้ว่า มันมาจากอาการที่เรียกว่าย้ำคิดย้ำทำหรือ OCD แล้วก็มีความกลัวเชื้อโรคมาก ๆ ด้วยครับ อันนี้เป็นแกนหลักของตัวละครเลย
แล้วแผนล่าสุดของเขาก็คือ การไปสารภาพรักกับคุณอีจีวอนที่ร้านสะดวกซื้อ
อือหือ
ที่เขาเชื่อว่าเป็นคนที่ใช่ เพราะดูเหมือนจะ รักระเบียบเหมือนกัน
ครับ เขามีแผนจะไปเจอตอนเที่ยงตรงเป๊ะ หลังจากไปยืนรอหน้าร้านมาแล้ว 99 วันก่อนหน้า คือต้องครบ 100 วันตามแผนเป๊ะ
แต่ว่าพอถึงวันจริงตามแผนเนี่ยนะคะ
ๆครับ จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้แหละครับ
คุณจีวอนดันไม่อยู่ซะงั้น กลายเป็นเพื่อนเธอ คุณยูโซจองมาทำงานแทน
ใช่ครับ แผนที่วางมาอย่างดีนี้คือล่มเลย
บทวิเคราะห์เขามองว่ายังไงคะตรงจุดนี้
คือบทวิเคราะห์เขามองว่ามันสะท้อนความจริงของชีวิตเลยครับ ว่าแบบต่อให้วางแผนดีแค่ไหน มันก็ต้องมีเรื่องไม่คาดฝันเข้ามาท้าทายเสมอ การควบคุมทุกอย่างเป๊ะๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตจริง
เหมือนเป็นการปะทะกันระหว่างแผนในหัวกับโลกความจริงเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วเรื่องมันก็วุ่นไปอีก เพราะจองซอกดันลืมไดอารี่
อ้าว
ครับไดอารี่ที่จดแผนทุกอย่างไว้หมดเลย รวมถึงแผนจีบสาวเนี่ยแหละ ลืมไว้ที่ร้าน
แล้วโซจองก็เก็บได้
ใช่ครับ และแทนที่จะคืนดีๆ เธอดันเอาเรื่องชีวิตสุดเป๊ะ แต่ก็พี่ลึกๆของเขาเนี่ย ไปแต่งเป็นเพลงซะงั้น
โห แล้วยังไงต่อคะ
แถมยังยื่นข้อเสนออีกนะ ว่าถ้าอยากให้ช่วยเรื่องจีวรเนี่ย จองซอกต้องยอมมาเข้าแข่งวงดนตรีอินดี้กับเธอ
คนละขั้วกับชีวิตเขาเลยนะคะนั่น
คนละขั้วเลยครับ ซึ่งบทวิเคราะห์ก็ให้ความสนใจตรงนี้นะครับ คือถึงหนังจะเล่าพฤติกรรม OCD ของจองซอกอย่างกัน ต้องฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อตลอดเวลา หรือการจัดตารางเป๊ะๆเนี่ย ให้มันดู ตลกตลกขำๆนะครับ
ค่ะ ดูขำๆ
แต่บทวิเคราะห์ก็ชี้ว่าหนังไม่ได้มองข้ามความจริงจังของอาการนี้นะ มันเหมือนใช้สถานการณ์พวกนี้มาตั้งคำถามมากกว่าว่า คนที่มีอาการแบบนี้จริงๆเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นยังไง จะมีความสุขด้วยไหม
เหมือนกับไม่ได้ตัดสินแต่พาไปดูการปรับตัว การเผชิญหน้ากับสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วก็ความเป็นไปได้ในการบำบัดหรือการอยู่กับมันให้ได้
ใช่เลยครับ บทวิเคราะห์มองว่าหนังไม่ได้ให้คำตอบแบบฟันธง แต่แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการปรับตัว การเปิดใจ ซึ่งมันก็นำไปสู่ประเด็นเรื่องความรักที่น่าสนใจต่อมาด้วย
ที่ตอนแรกเขาคิดว่าต้องเป็นคนที่เหมือนกันเป๊ะๆอย่างคุณจีวอน
ใช่ครับ ตอนแรกจองซอกเชื่อแบบนั้นเลยว่าคนที่เหมือนกันคือคนที่ใช่
เพราะน่าจะเข้าใจโลกแบบเดียวกัน
แต่บทวิเคราะห์เจาะลึกไปอีกครับว่าทีมจริงแล้วตัวละครจีวอนเองเนี่ยไม่ได้ชอบความเป็นคนย้ำคิดย้ำทำของตัวเองเท่าไหร่
อ้าวเหรอคะ
ครับ การเจอคนที่เหมือนตัวเองเป๊ะๆมันยิ่งทำให้เธอรู้สึก เหมือนตอกย้ำสิ่งที่เธอไม่ชอบ แล้วก็อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวด้วยซ้ำ บทวิเคราะห์เลยมองว่าหนังกำลังเสนอว่าความรักที่แท้จริงเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องความเหมือนกันไปซะหมด
อืม
แต่อาจจะเป็นเรื่องของการยอมรับความต่าง การทำความเข้าใจ และก็การพยายามปรับตัวเข้าหากันมากกว่า ซึ่งโซจงที่ดูตรงข้ามกันสุดๆ เนี่ย กลับเข้ามาเติมเต็มในส่วนนี้ได้
น่าสนใจมากค่ะ งั้นมันก็กลับมาที่คำถามว่าไอการใช้ชีวิตตามแผนเป๊ะๆแบบจองซอกเนี่ย สรุปแล้วมันดีจริงไหม แน่นอนว่ามันก็มีข้อดีเรื่องความมีระเบียบวินัยนะคะ
ครับ
อันนั้นข้อดีชัดเจน แต่บทวิเคราะห์ก็ชี้ข้อจำกัดที่สำคัญมากๆ คือเรื่องความไม่ยืดหยุ่นเลย พอเจออะไรที่ไม่คาดฝันปุ๊บ ระบบมันรวนรับมือไม่ได้
เปราะบางมาก ใช่ครับ เปราะบางมาก แล้วที่น่าคิดคือ บทวิเคราะห์มองว่าไอ้การที่เขายึดติดกับแผนต้องรอ100 วันเป๊ะๆนั่นแหละครับ ที่ทำให้เขาพลาดโอกาสกับจีวอนไป
กลายเป็นว่าแผนที่คิดว่าดีที่สุดดันส่งผลเสียซะเอง
ถูกต้องครับ มันเป็นความย้อนแย้งที่หนังนำเสนอได้ดีนะ แต่ในขณะเดียวกัน บทวิเคราะห์ก็มองว่าไอ้การผิดแผนครั้งใหญ่นี่แหละ ที่มันเปิดประตูให้เขาได้เจอกับโซจอง
อือหือ
แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตเขา ซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายมันอาจจะดีกว่าสิ่งที่เขาวางแผนไว้แต่แรกก็ได้นะครับ
นอกจากเรื่องพวกนี้แล้ว บทวิเคราะห์ยังพูดถึงเรื่องเพลงประกอบด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าชมอยู่
ใช่ครับ บทวิเคราะห์ชอบไอเดียที่โซจองเอาเรื่องจริงของจองซอกมาแต่งเพลง แบบเล่าตรงๆเลยนะ แต่ใส่ทำนองใส่เนื้อร้องให้มันตลกๆนะครับ
ค่ะ
มันเป็นวิธีเล่าเรื่องที่สร้างสรรค์ดี แล้วก็ทำให้ตัวละครมีมิติ เพลงมันเหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของจองซอก แล้วก็สะท้อนการเปลี่ยนแปลงในตัวเขาด้วย
สรุปแล้วบทวิเคราะห์ก็เลยมองว่า The Plan Man เนี่ยไม่ใช่แค่หนังตลกธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ใช่เลย แต่เป็นการใช้ความตลกเนี่ยแหละ มาสำรวจประเด็นที่ลึกซึ้งกว่านั้น ทั้งเรื่องอาการป่วยทางจิตใจ การหาความหมายของความรักที่เน้นความเข้าใจมากกว่าแค่ความเหมือน แล้วก็การหาจุดสมดุลที่พอดีพอดี ระหว่างการวางแผนชีวิตกับความยืดหยุ่นเมื่อเจอเรื่องไม่คาดคิด
ข้อคิดหลักๆ ที่ได้จากบทวิเคราะห์ก็คือ ชีวิตเราไม่จำเป็นต้องเดินตามแผนเป๊ะๆเสมอไป การผิดแผนบ้างออกนอกเส้นทางบ้างอาจจะไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป
ใช่ครับ มันอาจจะพาเราไปเจอสิ่งใหม่ ๆ ที่ดีกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้ใครจะรู้
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ
ครับ แล้วก็บทวิเคราะห์ทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อน่าสนใจนะครับ ลองถามตัวเองกันดูเล่น ๆ ก็ได้ครับว่า บางทีแผนชีวิตในฝัน หรือภาพความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบที่เราวาดไว้ในใจ ยึดถือไว้นักหนาเนี่ย มันกำลังปิดกั้นเราจากความสุข หรือการเติบโตในแบบอื่น ๆ ที่เราอาจไม่เคยนึกถึงอยู่หรือเปล่า ก็น่าคิดนะครับ